สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข่าวการโละพนักงานของค่ายรถยนต์นะครับ แล้วก็โรงงานชิ้นส่วนรถยนต์ ขอบคุณที่มาด้วยนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ เดี๋ยวทางกันเรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ก็คือทางด้านของหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับเขามีรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะลดพนักงานลงนะครับ ก็แบ่งเป็นยี่ห้อหลายๆยี่ห้อเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกที่ทำอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับหรือว่าทำในงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ เพื่อนๆสมาชิกจะต้องทำใจเย็นๆก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆสมาชิกได้รับข่าวร้ายค่อนข้างจะบ่อยนะฮะแล้วก็อยู่แบบหนาวๆร้อนๆนะไม่รู้เขาจะปรับนั่นปรับนี่ตอนไหนนะครับ แต่สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูการปรับลดในส่วนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นการปรับลดเนี่ย ก่อน กลุ่มที่จะไปก่อนเพื่อนแน่นอนนะครับ ก็จะเป็น outsource กับพนักงานสัญญาจ้างนะครับสำหรับกลุ่มนี้ก็มีข่าวที่ปลดออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะช่วงเดือนที่แล้ว แต่ทีนี้มาถึงคราวนี้นะครับ ก็จะเริ่มเป็นพนักงานที่เป็นพนักงานจริง ๆ และของทางด้านแต่ละค่ายรถนะครับ เขาก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ มี โครงการที่จะจูงใจนะครับ ให้สมัครใจลาออกมั่ง มีการเติมทุนให้ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนที่แบบอยากจะลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็เป็นวิธีการที่เขาอยากจะ ให้เป็นแรงจูงใจว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็น outsource เลยเนี่ยก็มีการ ปลดอย่างต่อเนื่องว่างั้นนะครับ มีการคืนให้กับพนักงาน ให้กับบริษัทต้นสังกัดนะครับว่าอย่างนั้น เดี๋ยวกันเลสซิ่งจะพามาดูนะครับแต่ละยี่ห้อเลยแล้วกันเขาจัดเรียงเป็นยี่ห้อมานะครับ ก็มีตั้งแต่ทางด้านของมิตซูทางด้านโตโยต้านะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าในกลุ่มของ 2 บริษัทยักษ์ใหญ่แรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพนักงานจริงๆนะครับ ไม่ใช่กลุ่ม outsource แล้ว เริ่มต้นจาก บริษัทมิตซูบิชินะครับ สำหรับมิตซูบิชิเขาได้เปิดโครงการนะครับ เป็นโครงการสมัครใจลาออก โดยจ่ายชดเชยสูงสุด อยู่ที่ 35 เดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะฮะถ้าเกิดว่า ใครเงินเดือนสัก10,000อะไรประมาณนี้นะก็ได้ชดเชยถึง 350,000เลยนะครับว่างั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครเงินเดือนสักโอ้โห20,000 30,000ก็อาจจะได้ชดเชยเยอะกว่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกที่จะเงินเดือนฐานเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการสมัครใจที่จะลาออกครั้งนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอายุงานและก็อายุของตัวเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะจ่ายทุกคนนะฮะ เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะพามาดูแล้วกันเนาะเขายกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดพนักงานอายุสัก 27 นะครับถึง 39 เนี่ยแล้วอายุงานเริ่มต้นอยู่ที่ 1-2 ปีนะครับก็ชดเชยที่ 8 เดือนเท่านั้นนะครับ 3-5 ปีก็ชดเชย 11 เดือนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอายุงาน 25 ปีขึ้นไป ก็ชดเชยเลย 30 เดือนนะครับก็ขึ้นอยู่กับอายุงานที่เราทำด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานที่อายุนะครับ 45-50 ปี แล้วอายุงาน 25 ปีขึ้นไปนะครับอันนี้เขาจ่ายชดเชยเลย 35 เดือน ก็คือไหนยังว่านะครับพนักงานอายุเยอะแล้วนะฮะ 45-50 เนี่ยถ้าตอนนี้ได้เปลี่ยนงานนะ มันจะไปทำงานอื่นต่อลำบากแล้วผมว่าต้องมีทุนเพื่อที่จะไปลงทุนอื่นๆนะครับเขาก็เลยจ่ายเยอะหน่อยจ่าย 35 เดือนนะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับพนักงานอายุพนักงานด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูยี่ห้อต่อมายี่ห้อต่อมาก็เป็นแบรนด์โตโยต้า สำหรับโตโยต้าเขามีแพ็กเกจนะฮะแพ็กเกจของเขาก็คือแพ็กเกจเปลี่ยนชีวิต สำหรับทางด้านแพ็กเกจเปลี่ยนชีวิตนี้นะครับเบื้องต้นที่เขาแจ้งมามันก็เป็นโครงการที่จะ สมัครใจลาออกนั่นแหละครับแต่ว่าทางด้านของ ตัวที่เขาจะชดเชยพวกรายละเอียดพวกต่างๆเนี่ยเขาไม่บอกมานะครับว่าชดเชยยังไงแต่มีแค่ว่าอธิบายว่า วิธีการของเขาคืออะไรนะครับเดี๋ยวกันเรสซิ่งจะพามาดู สำหรับสมัครใจลาออกครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าพนักงานที่พร้อมนะฮะหรือว่าต้องการอยากจะเปลี่ยนอาชีพไปทำธุรกิจส่วนตัวหรืออื่นๆก็ได้นะฮะ เพื่อจะมีทุนติดเนื้อติดตัวไป เบื้องต้นเนี่ยเขาจะเปิดให้ผู้ที่สนใจโดยไม่จำกัดอายุเลยนะครับแล้วก็ไม่มีกลุ่มเป้าหมายใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเบื้องต้นอีกเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า เป้าหมายหลักเนี่ยอาจจะให้พนักงานประจำก่อนว่างั้นนะฮะ คือผมว่าก็คล้ายๆกับมิซูนะฮะแต่แค่ว่าเขาไม่แจ้งรายละเอียดชัดเจนอะว่าแต่ละคนได้รับชดเชยประมาณไหนนะครับแต่ผมว่าทางด้านของโตโยต้าเนี่ย แหมพนักงานโตโยต้าเนาะใครได้เป็นพนักงานโตโยต้าได้จริงๆนะ เงินเดือนไม่น้อยอยู่แล้วนะฮะแล้วเงินชดเชยผมว่าเขาก็ไม่ให้น้อยให้เยอะน่าดูเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นพนักงานประจำเลยนะเขาเน้นกลุ่มพนักงานประจำเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของยี่ห้อต่อมายี่ห้อต่อมานี่เป็นโละเลยนะฮะต้องบอกว่าโละเลยก็คือทางด้านของนิสสันนะครับ ทางด้านของนิสสันเนี่ยแหล่งข่าวเขาบอกว่าเขาโละเลยนะฮะ300 คน แต่ว่าเป็นกลุ่มสัญญาจ้างนะครับกลุ่มสัญญาจ้าง300 คนคือไม่ต่อสัญญานะครับไม่ต่อสัญญาแล้วก็ส่งคืนให้กับพนักงานบริษัทต้นสังกัดว่างั้นนะครับ จากเดิมทีในกลุ่มนี้เขาจะมีอยู่ 1,900 คนนะฮะก็ออกปลดออกไปก่อนนะสัก300 คนนะเพราะมันแน่นๆอยู่ เขาบอกว่าเพื่อรอดูนะครับความชัดเจนในการทำตลาดรุกของนิสสันทั่วโลกก่อนว่าเขาจะเอายังไงนะครับ ก็ คือพูดง่ายๆว่าดูทิศทางก่อนแล้วกันนะครับว่าเอายังไงเพราะคนเยอะเกินไปนะครับตอนนี้ยอดขายก็ตึงๆอยู่ แต่เพื่อนๆสมาชิกเข้าไปอ่านในเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าจริงๆตามเนื้อหาข่าวจะเยอะมากละเอียดมากนะครับแต่กันเรสซิ่งขออนุญาตเอาประเด็นที่เอาพอจะพอมาเล่าได้ละกันนะครับ สำหรับนิสสันตอนนี้ก็ ยังมีบางจุดที่ยังไม่ผลิตว่างั้นนะครับก็มีผลิตแล้วมั่งยังไม่ผลิตมั่งนะครับเขาจ่ายเงินชดเชยค่าแรง 85% มั่ง 100% มั่งแล้วแต่โรงงานนะครับอันนี้ทางฝั่งของนิสสัน ทีนี้เรามาดูของยี่ห้อต่อมานะครับ ทางด้านของยี่ห้อต่อมาเนี่ยก็คือทางด้านของโรงงานซัมมิตนะครับ ทางด้านของฝั่งซัมมิตเนี่ยก็คือทางโรงงานผลิต อุปกรณ์นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์นะฮะก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ระดับต้นๆของประเทศนะครับ มีใช้แรงงานเยอะ สำหรับของฝั่งซัมมิตเนี่ยตามเนื้อหาข่าวที่เขารายงานอยู่ในเนื้อหาข่าวนะครับเขาบอกว่าคืนพนักงานอัตราจ้างเนี่ยจำนวนหนึ่ง ให้กับบริษัทจัดหางานนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่า ทางด้านของจำนวนเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทางด้านของการชดเชยเขาก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าชดเชยไปเท่าไหร่บอกแค่ว่า ชดเชยตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแต่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าทางโรงงานชิ้นส่วนนะครับโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ก็ จำเป็นจะต้องลดคนนะครับก็อย่างที่เห็นซัมมิตก็ลดลงไปแต่ยังไม่แจ้งนะฮะเขาไม่ได้แจ้งว่า เยอะแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของซัมมิตนะฮะ ทีนี้ทางด้านของหนังสือพิมพ์ประชาชาตินะครับเขามีออกมาอีกเจ้าหนึ่งก็จะเป็นเจ้าของทางฝั่งที่ยังหยุดโรงงานอยู่นะครับแต่ว่าเจ้านี้ถือว่าดีนะเพราะว่าจ่ายค่าแรง 100% เลยนะครับ ก็คือทางด้านแบรนด์ฟอร์ด ทางด้านแบรนด์ฟอร์ดเนี่ยทางเนื้อหาข่าวเขาบอกยังหยุดลายผลิตอยู่นะครับไปจนถึง 15 พฤษภาคม 2563 ซึ่งปัจจุบันตอนที่หยุดเนี่ยยังจ่ายค่าแรง 100% อยู่นะครับโอ้ก็ถือว่าจ่ายเยอะมากๆสำหรับทางด้านแบรนด์ฟอร์ดนะฮะโอ้โหผมเห็นยอดขายแล้วผมตกใจเลยนะเอาจริงๆนะฮะยอดขายเมื่อรถกระบะเมื่อช่วงเย็นที่รายงานไปนะครับ ขายกระบะไม่ถึงพันคันอยู่900กว่าคันนะฮะโอ้โหสำหรับเดือนเมษายนนี้ต้องบอกฮันนี่โหดจริงๆสำหรับแบรนด์ฟอร์ดนะครับก็ขอให้ฝ่าไปได้แต่ถ้าเกิด ถ้ายอดขายมันลงถึงมา900เนี่ย แสดงว่าในสต็อกเขาก็ยังพอมีแหละอาจ จะไม่ผลิตต่อผมว่านะอาจจะผลิตก็ผลิตน้อยอ่ะก็คงปรับแผนปรับอะไรกันไปนะครับก็ตามทิศทางตลาดไปนะครับ นี่ก็เป็นตัวเนื้อหาข่าวนะครับที่เขารายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะเสนอนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นปลดพนักงานซะเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ก็ยังเปิดเป็นโครงการนะครับว่าใครอยากลาออกนะใครอยากจะมีทุนไปทำอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็เปิดให้พนักงานสมัครใจนะครับไปลาออกได้ก็มี2เจ้าเนาะใหญ่ๆมิตซูบิชินะครับ แล้วก็โตโยต้า ที่เน้นเรื่องของการสมัครใจลาออกนะครับแต่เจ้าที่แจ้งเลยว่าถ้าลาออกก็ชดเชยเลย 35 เดือนสูงสุดเนี่ยก็คือทางด้านมิตซูบิชินะครับ สำหรับมิตซูบิชิต้องบอกว่าเป็นเจ้าที่ ส่งออกสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับและยอดขายในประเทศก็ไม่น้อยนะฮะถือว่าไม่ธรรมดาเป็นโรงงานที่ใหญ่มากโตโยต้าเองก็ถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเกิดว่า2บริษัทนี้นะฮะลดพนักงานลงนะครับก็มีทิศทางว่าบริษัทอื่นๆเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่าเขาจะปรับกลยุทธ์ยังไงนะครับเพราะขนาดขายระดับมิซูกับโตโยต้าก็ยังอยากจะปลดคนนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าที่เขาขายน้อยลงมาหน่อยก็ต้องลุ้นกันนะฮะอันนี้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆสมาชิกที่ทำงานอยู่ในกลุ่มธุรกิจยานยนต์ด้วยนะครับ ใจเย็นๆนะครับช่วงนี้พยายามค่อยๆนึกไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ